สวัสดีครับ ในวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ครับ วันนี้วันแห่งโชคลาภของใครบางคนที่มีดวงดีนะครับ ไม่รู้ว่าใครดวงดีบ้างเนาะนะครับ ก็เปลี่ยนมุมบ้างครับมานั่งใต้ต้น ICS 95 ที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะฮะ ดอกเต็มเลยนะครับ ดอกเต็มนะครับ นะประมาณนั้นนะครับเห็นไหมฮะดอกเต็มเลย ICS 95 ครับใครติดตามคลิปผมอยู่ก็จะพอเห็นเนาะถ่ายทำให้ดูอยู่นะครับ ว่าประมาณไหนคือต้นนี้เกิดจากเรื่องของการกระทบ การตัดแต่งกิ่งนะครับทดลองการตัดแต่งกิ่ง ก็เด็ดยอดนะครับเด็ดยอดที่มันแตกแล้วปรากฏว่าลูกมันเต็มแบบนี้นะครับจริงๆดกกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับแล้วมันก็สลัดลูกทิ้งหลังจากเด็ดยอดเพราะมันเกิดการ เสียสมดุลนะครับสุดท้าย ก็ต้องทิ้งดอกทิ้งลูกแล้วก็แตกยอดใหม่นะครับแตกยอดใหม่ปุ๊บนะครับประมาณมาถ่ายผมถ่ายอัปเดตให้ทุก10วัน10วัน10วันดูการเปลี่ยนนะครับแทงยอดใหม่แล้วก็สุดท้ายก็ติดลูกใหม่นะฮะ30วันก็จะติดดอกติดลูกใหม่แบบนี้เลยนะครับเห็นไหม นะฮะเห็นต้องเสียเวลาไปอีก30วันถ้าเราไม่เข้าใจกับการจัดการจริงมันก็จะเกิดปัญหาประมาณนี้เพราะฉะนั้น กระบวนการต่างๆนะครับกว่าจะได้มานะครับในเรื่องของผลผลิตไม่ใช่ง่ายนะครับจะปลูกแบบโดยธรรมชาติดูแลอย่างเดียวไม่ได้เลยนะครับต้องมีกระบวนการที่เข้าใจพอสมควร มูลค่ามันก็ต้องคุ้มกับการที่ลงทุนไปด้วยเนาะนะครับ ประมาณนี้ก็ ช่วงเช้า ผมต้องเล่าแบบนี้ครับใครที่ติดตามงานผมเนาะนะครับในการโพสต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok แตกต่างกันนะครับ TikTok จะเป็นคลิปสั้นนะครับคลิปสร้างแรงบันดาลใจ ก็จะเป็นเนื้อหาที่ให้รู้ว่าโกโก้เป็นประมาณไหนหรือว่าเกี่ยวกับกระบวนการโกโก้เป็นประมาณไหนไม่เกินผมจะพยายามไม่ลงให้เกิน 1-2 นาทีนะครับมีบางคลิปเท่านั้นที่ผมอยากลองทำยาวดูก็มีเป็น10นาทีมีครับเพราะเขาให้ทำได้ถึง10นาทีบางคนทำเป็นชั่วโมงก็มีนะครับผมไม่รู้ว่าก็มีเงื่อนไขของ TikTok ประมาณไหนส่วน YouTube ก็จะเป็นเรื่องของการพูดยาวๆแบบเนี้ยนะครับแบบนี้นานาสาระนะครับแลกเปลี่ยนความรู้เป็นคลิปต่อเนื่องจาก ที่เป็นคอนเทนต์มาโดย YouTube เนี่ยผมจะเป็น หัวข้อที่พูดเชื่อมกับFacebook ที่ผมคุยไว้นะครับเป็นคอนเทนต์ในหัวข้อตอนเช้าซึ่งตอนเช้าใน Facebook นะครับหนึ่งก็จะมีเรื่องของ Reel นะครับก็จะเป็นคลิปคล้ายๆกันกับTikTok ถ้าใครไม่ติดตาม TikTok ก็จะไปติดตาม Facebook ได้นะครับแล้วก็ Story อาจจะเป็นเรื่องราวของข้อมูลเก่าๆนะครับข้อมูลเก่าๆที่เคยทำมานะครับในอดีตนะครับแล้วก็รวมไปถึงการ กดนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์ใน ข้อมูลความทรงจำที่มันเด้งขึ้นมานะครับผมจะชอบไป <coughs> ขอโทษนะครับ ชอบไปคอมเมนต์โพสต์ส่วนตัวใน Facebook นะครับคอมเมนต์เพื่อที่อะไรฮะมันเด้งขึ้นมาในระบบนะครับก็เรียกว่าระบบ AI ก็จะจับระบบ AI ของ Facebook ก็จะจับมาว่า นะครับในอดีตเราทำอะไรมาบ้างย้อนไปจนถึงอดีตที่เรามี Facebook ไปนะครับย้อนไปในวันเดียวกันเนี่ยนะครับในวันเดียวกันเดือนเดียวกันแต่คนละปีย้อนไปครับบางคลิปบางโพสต์ก็เป็น10ปีก็มีนะครับเห็นไหมฮะก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ใครที่กดติดตาม ผมตั้งแต่แรกนะครับก็จะเห็นในสิ่งที่ผมกดตรงนี้นะครับมันจะก็เรียกว่าฟีดมันจะวิ่งไปหา คนที่ติดตามผมคนที่เคย ตามงานนะครับกดติดตามกดตามไลฟ์อยู่นะครับก็จะเห็นเด้งตัวนี้ขึ้นไปหน้าฟีดหน้าจอหน้าโพสต์นะครับบางคนตกเข้าใจว่าผมเพิ่งโพสต์ไม่ใช่นะครับอ่านเนื้อหาคอมเมนต์ดีๆนะครับอ่านเนื้อหาของการโพสต์ดีๆว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงเพราะผมจะ ลงไว้หรือใน Facebook มันก็จะบอกว่าเมื่อไหร่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงนะครับอย่างรูปภาพช่วงเที่ยงก็จะเป็นเรื่องของวัดที่ผมไปแต่ละแห่งแต่ละที่ซึ่งผมอาจจะไปเกือบทางมีทางใต้เท่านั้นที่ผมไม่ได้ไปทางใต้อาจจะเป็นนั่นแหละครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผมไม่ลงไปเนาะผมก็จะพยายามลงเพราะว่ามีเป้าหมายในชีวิตว่า อยากทำบุญ109วัดนะครับจริงๆอาจจะไปมาหมดแล้วล่ะครับ109วัดเนี่ยนะครับแต่จะทำลงทานโกโก้ใน109วัดในอนาคตซึ่งถ้าเราไม่ทำลงตัวนี้ไปมันก็จะทำให้บางทีเนี่ยนะครับเนื้อหาไอ้ที่เราเก็บไว้ใน มือถือหรือในคอมมันจะหายไปถ้าเกิดคอมเสียมือถือเสียตอนนี้เอาเก็บไว้ในอากาศก็คือฝากเก็บไว้ใน Facebook นะครับแล้วมันก็เป็นการเชื่อมให้เห็นว่าแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยเราครับที่ผมชอบไปก็คือวัดเนี่ยเห็นวัดสวยๆนี่มีเยอะมากมายนะครับมัสยิดผมก็เคยไปนะครับมัสยิดที่มาเลเซียก็เคยไปนะครับนะฮะก็ประมาณนี้ที่สวยๆนะครับก็จะเอามาฝากนะครับเผื่อใครอยากตามรอยไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับศรัทธาต่างๆของแต่ละแห่งเอาแสงมันก็ประมาณนี้นะผมถ่ายค่ำแล้วเนาะนะครับซึ่งตัวนี้มันไม่เมฆหมอกนะครับแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้ถ่าย นั่นนะครับนี่ครับก็ปรับไปนะครับให้เห็นหน้าเห็นตาเห็นฟังเสียงเป็นหลักก็แล้วกันนะครับก็ พอสายมาของแต่ละวันนะครับผมก็จะโพสต์ ไม่สายนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของแชร์ story เก่านะครับแล้วก็ช่วงนี้คอนเทนต์ก็จะไปทางของในหลวงรัชกาลที่9เดินตามรอยพ่อเนาะครับเป็นเดือนของพ่อนะครับตุลาคมผมก็จะเอาคำสอนของพ่อนะครับมาโพสต์ลงนะครับแต่ละ คำเป็นคำพงปลุกใจนะครับปลุกให้ทุกท่านได้ตื่นไปกับผมไปด้วยนะครับให้ระลึกถึงท่านไปด้วยในความคุณความดีที่ท่านสร้างไว้ให้เราเดินรอยตามนะครับประมาณนั้น แล้วก็สายมาสัก8โมงกว่าๆไม่เกิน10โมงนะครับผมก็จะโพสต์ในคอนเทนต์ในวันนี้ว่ามีเรื่องสาระอะไรดีๆที่เป็นเนื้อหาในการเขียนโพสต์ลงไปนะครับว่าประกอบเรื่องกับเรื่องอะไรอย่างวันนี้ผมก็จะพูดในเรื่องของ ช่องทางการตลาดที่เกี่ยวข้องนะครับอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับโกโก้อย่างเดียวอาจจะเป็นทุกช่องทางของคนที่ทำธุรกิจนะครับหรือผู้ประกอบการอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะมาพูดวันนี้ในคลิปด้วยนะครับ สายมาก่อนเที่ยงหรือช่วงเที่ยงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของวัดนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็เป็นขมวดหัวข้อนะครับ หรือสรุปภาพ กิจกรรม หรือเป็นแรงบันดาลใจช่วงเย็นนะครับ ให้อีกทีนึงแล้วก็ ก่อน2 ทุ่มผมก็จะเป็นโพสต์คลิปแบบเนี้ยซึ่งตอกย้ำจาก YouTube อีกทีหนึ่งเพราะบางคนไม่ได้ติดตามจาก YouTube ก็มาสามารถติดตามใน Facebook ได้ อันนี้เป็นการทบทวนทำความเข้าใจในเรื่องของคนที่เข้ามาติดตามผมในการทำงานเนาะจะได้รู้ว่า ประมาณไหนที่ผมทำอยู่ช่วงนี้ให้มันเป็นรูปให้มันเป็น เรียงลำดับนะครับ ไม่มั่วนะครับ ผมจะไม่มั่วนะครับ ไม่อะไรไม่อดควรนะครับ ไม่ดราม่านะครับ เว้นแต่ว่ามันเห็นอะไรที่มันเป็นเรื่องที่กระทบต่อส่วนรวมอะไรเงี้ย ผมอาจจะต้องเอามาพูดบ้างนะครับ ในฐานะของ คนหนึ่งในสังคมมันก็ต้องพูดนะครับ ประมาณนั้นเนาะด้วยความรับผิดชอบของเราด้วยนะครับอยากจะบอกอะไรลงไปประมาณนั้น แต่จะไม่เหลวไหลนะครับไม่พูดเหลวไหลมาพูดถึงเรื่องของช่องทางการตลาดบ้าง นะครับ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตามถ้าท่านสัมผัสไปนะครับ ทุกธุรกิจจะพยายามที่จะถามมาอะไรครับ จะ พยายามที่จะหาช่องทางการตลาด แล้วก็แบ่ง Market Share หรือส่วนแบ่งการตลาดให้มากที่สุดนะครับ โดยพยายามที่จะนะครับหาลูกค้า ให้เพิ่มมากขึ้น และลูกค้าที่มีอยู่ต้องซื้อซ้ำซื้ออีกซื้อแล้วใช้บริการแล้วใช้บริการอีกด้วยความประทับใจด้วยประโยชน์และสรรพคุณ หรือจะด้วยบริการอะไรต่างๆของเราที่มีอยู่ ต้องมีการซื้อซ้ำโดยที่จะต้องไม่ต้องไปหาลูกค้าใหม่ การรักษาลูกค้าเดิมกับวิ่งหาลูกค้าใหม่เนี่ยการรักษาลูกค้าเดิมเนี่ยดีที่สุดครับ แล้วค่อยขยายลูกค้าใหม่ โดยให้ลูกค้าเก่าเนี่ยบอกต่อได้ด้วยเนี่ยคือช่องทางประมาณนี้นะครับ เรื่องการทำตลาดอยู่ประมาณคร่าวๆ ก็จะมีเรื่องของเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่มาช่วยกันทำตลาด โดยเฉพาะช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เครื่องไม้เครื่องมือทางออนไลน์ เพราะคนเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ยุคนี้เป็นยุค 5G แล้วเดี๋ยวจะเป็น 6G แล้วนะครับ สื่อสารเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยท่านติดตามผมก็คือเหมือนกับการติดตามนะครับ เพราะฉะนั้นช่องทางพวกนี้ก็ถูกนำมาเลือกใช้ในการบริการหรือการเข้าถึงมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วันนี้เอาข้อมูลลงขาย เอาข้อมูลลงนำเสนอองค์ข้อมูลลง ประชาสัมพันธ์นะครับ ในโซเชียลคนจะไม่ติดตามในทาง ไอทางอะไรนะทีวีมากแล้วนะครับ ก็จะมาติดตามทางช่องทางนี้ครับก็จะเห็นในช่วงนี้เป็นกระแสอยู่เห็นไหมครับ ที่เรื่องของการค้าออนไลน์ที่มีผลกระทบการทำไม่ดีก็จะโดนประมาณนี้ไปนะครับ ประมาณนี้ไปเนาะมันจะมีสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ความรับผิดชอบก็เกิดกับกรรมมุนาวัตจีโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมครับก็ประมาณนั้นครับทำอะไรไว้ได้นี้ไม่มีพ้นเรื่องของกรรมที่ทำไว้เนาะประมาณนั้นครับ ก็จะ ทีนี้ที่ผมเข้าไป เรียนรู้ก็คือสถาบันหนึ่งเขาเรียกว่าสถาบัน การเรียนรู้ออนไลน์นะครับ เรียกว่า BSO นะครับ ย่อมาจาก Business Soft BSO เนาะ Business Soft Power Online นะครับ Business ก็คือธุรกิจนะครับ Soft Power ก็คือการ นะฮะคำที่เป็นคำศัพท์ทับศัพท์ไปแล้ว Soft Power เนี่ยนะครับ แล้วก็ ออนไลน์ก็คือทำธุรกิจออนไลน์เห็นไหมครับ เป็นธุรกิจเป็นสถาบันหนึ่งที่เรียนสอนในเรื่องของตรงนี้นะครับ โดยมีค่า license ที่เข้าไปเรียนนะค่าสมัครเรียนก็อยู่ที่ 2,990 บาท 99 บาท 3,000 ทอนบาทหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นค่าหลักสูตรเขาเนาะครับ เราเข้าไปก็มีค่าบริการตรงนี้เราก็มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้ตาม การจัดงานการกระบวนการการสอนนะครับโดยเฉพาะการสอนก็จะมีสอนออนไลน์อยู่ทุกวันนะครับแนะนำเข้าไปเรียนรู้ออนไลน์บางจริงๆบางเนื้อหาก็เรียนรู้โดยไม่ต้องสมัคร แต่ถ้าเข้าต้องการเข้าลึกนะครับเหมือนกันนะครับว่าวันนี้เราอยากจะไปเรียนลึกนะครับมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแลกเปลี่ยนเพราะว่าแต่ละคนมีค่าตัวเนาะมีค่าดำเนินการมีค่าการจัดการครับมันมีสอนฟรีก็มีไม่กี่อย่างครับที่เราจะต้องลงแต่บางทีไม่เข้าถึงมันไม่สามารถโต้ตอบได้ ไม่มีการติดตามไม่มีการประเมินก็มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยสถาบันนี้เขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานนะครับให้แนะนำให้เราทั้งแพลตฟอร์มส่วนตัวแพลตฟอร์มที่ทางสถาบันเขา รองรับเช่น แพลตฟอร์ม Food Paying นะครับนี่ผมก็ลงไปให้ดูแล้วครับว่ามีวิธีการทำงานประมาณไหน วันนี้อาจจะไม่ได้อธิบายในรายละเอียดเพราะว่าเนื้อหาตรงนี้นะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับ Food Paying มันก็จะมีเรื่องของการ